โคล่าเก่งไง แล้วจะให้ถ่ายยังไง เดี๋ยวค่อยเล่นกัน ถ่ายงานก่อน New 2022 Honda CBR 500R ครับ ยังคงความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแล้วก็ล้ำสมัยเช่นเดิม แต่ที่สังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือไฟหน้าและไฟหรี่ของเขามันดูค่อนข้างที่จะสว่างมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าในรุ่นปี 2022 เนี่ยทาง Honda เขามีการปรับปรุงในส่วนของการให้ความสว่างทั้งในส่วนของไฟหน้าให้คมชัดมากยิ่งขึ้น รวมถึงไฟเลี้ยวก็จะสว่างคมชัดมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลักใหญ่ใจความของการเปลี่ยนแปลงใน 2022 New Honda CBR 500R ที่หลายๆคนตื่นเต้นกันใน 500 ซีรีส์ทุกรุ่นเลยเนี่ยคือในด้านของระบบการสะเทือนของเขาที่มีการเปลี่ยนเป็นโช้คหน้าแบบหัวกลับของ Showa ครับ Separate Function Fork Big Piston โช้คนี้นอกจากที่จะเป็นเรื่องของ Big Piston หรือว่ากลไกแล้วก็แกนในของกระบอกสูบที่ใหญ่กว่าปกติแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของ Separate Function หรือการแยกการทำงานระหว่างโช้คกระบอกซ้ายและกระบอกขวานะครับในเรื่องของ damping แล้วก็ในเรื่องของการคืนตัวของสปริงนะครับทำให้มีการตอบสนองของการใช้งานเนี่ยที่กว้างมากยิ่งขึ้น และครอบคลุมมากยิ่งขึ้นทำงานตอบสนองทุกสภาวะถนนได้ดีมากกว่าเดิมนะครับถัดมาคือในเรื่องของจานเบรกครับดิสเบรกด้านหน้าเปลี่ยนจากดิสเบรกเดี่ยวนะครับจานเดิมของเขาเนี่ย310มิลลิเมตรดิสเบรกเดี่ยวแล้วก็คาลิเปอร์ Nissin pot คู่ แต่ว่าตอนนี้ในปี 2022 มีการปรับเปลี่ยนในด้านของดิสเบรกด้านหน้าครับเป็นดิสเบรกคู่ แล้วก็ตัวปั๊มเบรกเนี่ยยังเป็น Nissin ครับคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบเช่นเดียวกันระบบ ABS มีมาให้อย่างครบครัน ตัวบังโคลนหน้าเนี่ยจะมีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับหลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตด้วย มัวแต่ตื่นเต้นกับในส่วนของระบบการสะเทือนแล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าอยู่ บังโคลนหน้าเขาจะเหมือนกับใน CBR 650R เลยครับถอดแบบกันมาเลยเช่นเดียวกับตัวระบบการสะเทือนนะครับทำให้ในรถคันนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแผงคอทั้งบนและล่างใหม่เพื่อให้เข้ากับตัวโช้คใหม่นี้ด้วย ก็ต้องบอกว่าทำให้ตลาด 500 ซีรีส์ดูคึกคักขึ้นมา แม้จะอยู่ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิดก็ตามเห็นได้ตามกลุ่มนะครับผมว่าทุกคนดูตื่นเต้นกันมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ครับเขายังมีการปรับเปลี่ยนในอีกหลาย ๆ จุดที่คุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นหรือว่ามองข้ามไป แล้วก็ยังไม่มีใครบอกนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะหาข้อมูลได้เลย อย่างแรกครับผมติดอยู่กับดิสเบรกเลยคือวงล้อของเขา วงล้อของเขายังคงเป็นวงล้อขนาด 17 นิ้วนะครับยางติดรถในตัวนี้ก็เป็นมิชลินเหมือนกันด้านหน้าครับไซส์ยางขนาด 120/70 ZR17 นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นไซส์ยางขนาด 160/60 ZR17 โดยติดมาให้เป็นยางของมิชลินนะครับตัววงล้อเนี่ยจะเป็นวงล้อที่มีลักษณะที่มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิม ก็จะช่วยในเรื่องของน้ำหนัก แล้วก็ไม่ใช่มีแค่วงล้อเท่านั้นครับที่มีการไล่น้ำหนักให้เบาลง ยังมีในส่วนของหม้อน้ำใหม่อันนี้โอ้โหมองไม่เห็นกันแน่นอน เพราะว่าอยู่ด้านในลึกๆนะครับหม้อน้ำใหม่ของเขาเนี่ยจะถูกออกแบบเขาให้มีขนาดเล็กลง แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาลง โดยน้ำหนักของเขาเนี่ยจะเบาลงกว่าเดิม 1 ขีดด้วยกันนะครับแต่ว่า เบาลงเนี่ยยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะ มีในเรื่องของพักเท้าใหม่ครับที่เป็นพักเท้าแบบอลูมิเนียมน้ำหนักเบาลง 1 ขีด swing arm ของเขายังคงเป็น swing arm แบบกล่องเหล็กที่หลายคนบ่นกันมาอย่างยาวนานมันเหมือนเดิมเลยครับผมดีไซน์ภายนอกแต่จริงๆแล้วทาง Honda มีการปรับครับความหนาของตัวเหล็กเนี่ยจากเดิม 2.3 มิลลิเมตรครับเป็น 2 มิลลิเมตรน้ำหนักเบาลงจากเดิม 1 ขีดแต่ว่าในเรื่องของความยืดหยุ่นและการซับแรงเนี่ยยังทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ มีในส่วนของการปรับดีไซน์ของเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ดีไซน์เหมือนเดิมแหละแต่ว่าส่วนที่เขาปรับเนี่ยคือเรื่องของความคมชัดครับเหมือนกับใน 650 ซีรีส์ที่มีการปรับไปก่อนหน้าเลยคือเรื่องขององศามุมมองเรื่องของความคมชัดเนี่ยทำให้สามารถมองกลางแดดหรือว่าแม้กระทั่งตอนกลางคืนนะครับผมมองได้คมชัดมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ในส่วนของไฟ shift light ใน Honda CBR 500R คันนี้นะครับจะมีการปรับไฟ shift light ให้สว่างมากขึ้นกว่าเดิมครับโดย shift light ของเขาเนี่ยจะถูกตั้งเป็นค่ามาตรฐานเอาไว้ที่ 8,750 รอบแต่ว่าก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับอันนี้ตามข้อมูลหน้าเว็บไซต์นะทีนี้ครับในส่วนของเครื่องยนต์ของรถคันนี้เนี่ยแน่นอนว่ามีการปรับปรุงนิดหน่อยในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับก็คือในเรื่องของหัวฉีดนะครับการ setting หัวฉีด PGM-FI ของ Honda เนี่ยให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับตัวรถเนี่ยจริงๆแล้วเขามีการปรับครั้งใหญ่ไปเมื่อปี 2019 แล้วที่ปรับดีไซน์เนี่ย total look ของเขาเนี่ยให้เป็นโฉมที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีการปรับเรื่องของลดแรงเสียดทานเครื่องยนต์ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ความร้อนน้อยลงแรงสั่นสะเทือนที่ส่งขึ้นมาถึงผู้ขับขี่น้อยลงอัตราเร่งพละกำลังเนี่ยสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับมีแรงบิดครับในรอบต่ำและรอบกลางที่ดีขึ้นกว่าเดิมโดยพละกำลังของเครื่องยนต์ 2 สูบ 471 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำลูกนี้นะครับผมจะรีดพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 46.9 HP ครับที่ 8,600 รอบต่อนาทีส่วนแรงบิดของเขาครับ 43 นิวตันเมตร จะมาไม่เหมือนกับอีก 2 รุ่นนะไม่เหมือนกับ CB500F กับ CB500X ครับใน CBR 500R คันนี้ก็จะเป็นรถที่มีแรงบิดมาในรอบที่สูงกว่าคนอื่นเขาเพื่อนนะก่อนหน้านี้ครับทางไทย Honda ได้เอา CBR Series เนี่ยทั้งหมดรวมถึง CBR 500R รุ่นใหม่เนี่ยไปทดสอบมาที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์แล้วหลายคนจะพูดเหมือนกันว่า โช้คอัพใหม่ของเขาเนี่ยเรื่องของการซับแรงเนี่ยทำให้มันเบรกได้หนักมากขึ้นกว่าเดิมเบรกได้ลึกมากขึ้นกว่าเดิมรวมถึงเนี่ยดิสเบรกนะครับผมที่เป็นดิสเบรกคู่เนี่ยมีพละกำลังในการเบรกที่ดีเยี่ยมมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับใครที่เป็นสายสปอร์ตเป็นสายสนามเนี่ยในเรื่องของการ handling เนี่ยรถคันนี้ครับจะมีการ move นะครับผมย้ายในส่วนของศูนย์ถ่วงของตัวรถเนี่ยมาด้านหน้ามากยิ่งขึ้นเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการเพิ่ม grip การยึดเกาะให้กับล้อหน้ามากยิ่งขึ้นหลายคนจึงพูดเหมือนกันครับผมว่ารถคันนี้มี grip ในการเลี้ยวที่ล้อหน้าดีมากขึ้นกว่าเดิมรวมถึงแน่นอนครับการที่เบรกได้ลึกขึ้นแล้วก็มีระบบการสั่นสะเทือนที่ซับแรงได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยทำให้รถคันนี้ครับขับขี่ในสนามได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็กดเวลาลงได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนการขับขี่ในเมืองก็แน่นอนครับ อย่างที่เรารู้กันดีว่าใน 3 ซีรีส์เนี่ย CB 500F จะเป็นรถที่มีความคล่องตัวมากที่สุดในเมืองแต่ในเรื่องของการที่ต้องขับขี่ทางไกลนะครับผมเรื่องของการรีดรอบหรืออะไรใครที่เป็นสายแบบสปอร์ตเนี่ยก็ต้องถูกใจกับ CBR 500R มากกว่า เพราะมีการตอบสนองต่อคันเร่งเนี่ยในแบบสปอร์ตนะครับผมลากรอบกันยาวๆเหมือนแรงบิดของเขาที่จะมาในรอบสูงรวมถึง มี shield มาให้เรียบร้อยไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแบบ CB 500F นะครับผมต้องบอกว่ารถทั้ง 3 คัน 3 สไตล์เนี่ยตอบโจทย์ลักษณะการขับขี่ที่แตกต่างกันออกไปใครที่ชอบสปอร์ตก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานในเมือง แต่ว่าแน่นอนมันคล่องตัวสู้ CB 500F ไม่ได้ ราคาจำหน่ายของ 2022 Honda CBR 500R คันนี้ครับ จะอยู่ที่ 219,800 บาท ด้วยฐานภาษีใหม่ทำให้ต้องมีการปรับราคาลงไปถึง หน่วยหลักร้อยกันเลยทีเดียวครับสำหรับไทย Honda อ่ะเราลองไปดูรายละเอียด มุมอื่นของตัวรถกันหน่อยละกัน จริงๆ แล้วมันเหมือนกับโฉมปี 2019 แหละ แต่ก็เผื่อใครจะซื้อนะครับ ดูทีเดียว พอมันเป็น Sport Full Fairing นะครับ มันก็จะมีในเรื่องของช่องดักอากาศที่ช่วยเพิ่มความเท่เข้ามา แต่ไม่ได้ช่วยเพิ่มความเท่อย่างเดียวนะครับ ใน CBR 500R เนี่ย ช่องนี้ไม่ได้ตีไว้เปล่าๆนะ มันจะมีท่ออยู่ด้านในอีกนะครับผมที่ตรงนี้ จะนำอากาศนะครับเป่าเข้ามาด้านบนของหม้อน้ำนะครับทำให้อากาศตรงนี้ นอกเหนือไปจากเรื่องของการระบายความร้อนของหม้อน้ำแล้วเนี่ยยังช่วยส่งอากาศครับเข้าไปยังหม้อกรองอากาศที่อยู่ข้างใต้เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย ถ้าสังเกตในเรื่องของ fairing ในโฉมเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีความลู่ลมแล้วก็เฉียบคมมากกว่าในโฉมก่อนหน้าอื่นๆนะครับผมจะเห็นว่าเนี่ยเส้นสายของเขาจะเป็นเรื่องของการรีดลมนะครับไม่ว่าจะเป็น CB 500X CB 500F หรือ CBR 500R คันนี้ก็ตามครับการออกแบบถังน้ำมันการออกแบบ fairing ทุกอย่างเนี่ย ทางวิศวกรครับพยายามดีไซน์เรื่องของการแหวกอากาศให้ได้ดีแล้วก็ให้ได้มากที่สุดครับเนี่ยเห็นว่ามีปีกต่างๆครับผมแล้วก็แน่นอนเลยในเรื่องของปีกที่ช่วยกดด้านหน้ารถเทคโนโลยี winglet แบบใน MotoGP เนี่ยรถคันนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมนี่เป็นปีกขนาดเล็กที่อยู่ด้านข้างตัวรถทั้งสองข้าง ซึ่งอันนี้ทางวิศวกรของ Honda เนี่ย confirm เลยยืนยันมาเลยว่ามีผลที่ช่วยในการเพิ่มน้ำหนักกดให้กับตัวรถจริงๆนะครับเห็นว่าเนี่ยลมผ่านตรงนี้แล้วก็จะมีซอกเล็กๆอีกที่ผ่านไปความเร็วต่ำอาจจะไม่ค่อยเห็นผลครับแต่ในความเร็วสูงเนี่ยจะทำให้ตัวรถนิ่งขึ้นในระดับหนึ่งเลย เบาะนั่งครับ CBR 500R จะเหมือนกับ CB 500F เลย ก็คือเป็นเบาะแบบ 2 ตอนเล่นระดับสไตล์สปอร์ตนะครับเป็นเบาะแบบแน่นๆ firm ๆนั่งแล้วแบบ สบายตูดดีไม่นุ่มจนเกินไป ไม่แข็งจนเกินไป มีการซ่อนในส่วนของมือจับนะครับเอาไว้แบบนี้ ไม่เหมือนรุ่นแรกๆเนาะที่แบบเป็นแง่งออกมาทำให้ตูดมันยิ่งดูบวมกันเป็นใหญ่ อันนี้ซ่อนไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีช่องอากาศตรงนี้เพิ่มเข้ามา ขนาดถังน้ำมันใน CBR 500R นะครับ 17.7 ลิตร น้ำหนักตัวรถ 192 กิโลกรัม แล้วก็อยากให้ดูในเรื่องของรายละเอียดชิ้นส่วนงานพลาสติกนะครับใน CBR 500R เนี่ยหรือว่ารุ่นอื่นๆก็ตามทีนะครับ CB 500F ด้วยก็ตามเนี่ยพลาสติกมันไม่ใช่แบบดำเรียบๆแบบเมื่อก่อนนะ มันจะมีการกัดลายนะครับเป็นลายเหมือนคาร์บอนเคฟลาแบบนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น คือเป็นการใส่ดีไซน์เล็กๆเข้าไปแต่ทำให้ feeling ของตัวรถหรือของผู้ที่คร่อมรถเนี่ยรู้สึกแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย